ค่ะ มาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะกับรถยุโรปค่ะ สวยๆเลยร้านเราไม่ว่ารถญี่ปุ่นรถยุโรปสวยทั้งนั้นเด็ดทุกคันค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเบนซ์อีกแล้วนะคะเป็นเบนซ์ E 200 นะคะ NGT NGT ติดมาจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พาไปชมรอบคันแล้วก็ภายในนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาค่ะ มาดูข้างในกันนะคะ ภายในเลยจ้ะ นี่ภายในก็จะมีลายไม้นะคะแอร์แบ็กนะคะ และก็ปรับ Memory ไฟฟ้านะคะ 3 จุดคู่หน้าเท่านั้นนะจ๊ะ ทั้งคนนั่งและคนขับ คันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มคุ้มมากๆ เพราะว่าเป็น NGT นะคะ ตัวนี้เป็นเบนซ์นะคะบอกไว้ก่อนว่าเป็น Benz E200 NGT ติดจากโรงงานเลยจ้า Elegant Blue Efficiency นะคะ รถศูนย์ไทยเลยค่ะ บอกไว้ให้ทราบนะคะ ตัวนี้นะคะภายในก็จะเป็นสีเทานะคะ สะอาดมากเลยอะ่ะ จะนั่งจะขับก็สบาย ค่ะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ไฟก็เป็นไฟ daytime daylight นะคะ นี่มี park sensor ภายในนะคะเบาะสะอาดมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีแยกไฟในรถนะคะสำหรับคนนั่งและคนขับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันนะคะ เห็นไหม e 200 NGT ติดจากโรงงานมี park sensor นะคะ 4 จุดด้านหลังนะคะระบบขับขี่ความปลอดภัยเตือนสัญญาณเตือนก็ดีมาก นี่ท้ายเปิดไฟฟ้านะคะข้างในนะคะสะอาดมากเลยอ่ะแล้วก็ยังใส่ของได้เลยนะคะ ทุกคนใครชอบนะคะ สนใจก็มาหาเราได้นะคะที่ ck18 Autocar คันนี้นะคะ เป็นเบนซ์ปี 2013 นะคะ e 200 NGT นะคะทุกคนหรือโทรมาที่ 099-454-1246 ค่ะ